สวัสดีครับวันนี้ผมซันนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมารีวิวเลนส์ Canon นะครับ
ครับวันนี้เป็นเลนส์
100 300นะครับ
ใช่ครับวันนี้เป็นเลนส์ Canon 100-300 นะครับ ก็
ก็เป็นนี่
ประมาณนี้เลยครับนี่ 100-300 มีช่องมอง ตอนเวลาเราโฟกัสด้วยนะครับว่าอยู่ที่ระยะเท่าไหร่ เนี่ยครับ 100-300 ultrasonic ตัวนี้เป็น f 4.5 ถึง 5.6 นะครับ สภาพ body เป็นไงครับสวย
สวย
ฝาหน้า ฝาหลังครบ เมาส์เหล็กเลยครับตัวนี้ เป็นเมาส์ EF นะครับ ใส่ได้ทั้ง APS-C และ Full Frame เลยครับ F 4.5 ถึง 5.6 นะครับ เปิดให้ดูครับตัวนี้ นี่ ยังไงครับ สวยงามตัวนี้เป็นซูมหมุนนะครับนี่ครับ ซูมหมุนนะครับ
เฮ้ยเห็นมือพ่อด้วยอ่ะ
เป็นไงครับ
เห็นในทีวีด้วยครับ
ชัดมากครับ
แบบชัดๆครับ
สีใส
สีใส
กระจกใสนี่ครับก็ประมาณนี้
คล้ายๆ
100-300 นะครับซูมหมุน ultrasonic เร็ว เงียบ เดี๋ยวมาประกบกับ body ให้ดูนะครับว่าพออยู่กับ body แล้วทรงมันประมาณไหนใช่ครับสวยแค่ไหน
มันจะสวยแค่ไหน เด็กก็จะมาถ่าย
ถ่ายภาพ สวยคมมากครับ
คมกริบเหมือนอาจารย์คมกริบเลยครับ
ถูกต้องครับอาจารย์คมคิดอีกแล้ว นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนี่เป็นไงครับ อยู่กับ body
600D เหรอ
ใช่ 600D
บอดี้ 600D
เวลาซูมเป็นไงครับนี่ครับประมาณนี้ ซูมหมุนออกไป กระบอกก็จะยื่นออกไปข้างนอก ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับประมาณนี้ สวย นี่ครับ Canon 100-300 เป็นระยะที่ต่างกับ 75-300 นิดนึงนะครับ ก็คือถอย ห่างอีกนิดนึง คือถอยให้ห่าง จากตัวนางแบบหรือนายแบบนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็สั้นๆครับคลิปนี้กับ Canon 100-300 เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้
ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปต่อๆไปกันต่อนะครับ
ครับ ใช่ครับเป็นทั้งเลนส์มือหนึ่งและมือสองรวมทั้ง body ด้วย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ